แดดชิ่งเลย ค่ะสวัสดีค่ะ มื้อนี้มาส่องเบิ่งโรงแรมเด้อค่ะ เพิ่นว่าให้แม่เขามาส่องเบิ่งโรงแรมแหน่ว่าซั่น ก็เลยเขามาเมื่อวานว่าสิมาแต่ว่าเด็กน้อยมันสิออกบ้านห้าโมงเนาะ เขาก็ขนของขึ้นรถนู่นนี่นั่นแม่ก็ ถ้าเบิ่งเขาพร้อมเติมบอกเขาทำความสะอาดพร้อมเลยบ่ได้มายามมื้อแลงเมื่อวานนี้ เลยมื้อนี้ก็เลยชวนพี่วิทย์เขามา ก็สิไปทางหลังไปเบิ่งเขาจัดสวนกันก็เขาแล้วไปเด้ แต่ว่าท่านย่างลงไปฟังทางผมไม่จักเที่ยเด้ แต่ว่ามื้อนี้สิไปฮอดบ่มันฮ้อน คันบ่ค่ำๆพุ่น สิอยู่ฮอดค่ำบ่บุ มันไปไสมันบ่ได้โดนก็อยากอยากกลับบ้าน อืม ไงต้นไม้ก็งามงาม แดดแดดมันส่องเข้ามานี่ต้นนั้นนั่นต้นบอนนั่น นั่นมันใบมันแห้ง แดดมันส่องมาทางนี้ ถือว่าดีอยู่เด้ หลายบ่มื้อนี้
หลายครับ
ติ โอ้ยฮ้อนฮ้อนหลายฮ้อนหลาย ออกไปเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดทางพุ่นก่อนเจ้าปูกระเบื้องแล้วยังอยู่ แต่ว่าได้ยินข่าวว่าจัดสวนก็ฮ่อมแน่ล่ะ มันเป็นจั่งใดไปเฮามาไปเบิ่ง ไปดู ไปเบิ่งก็ไปดูมันเหมือนกันมันมาเป็นตะฮอดไสเนาะ บ่ขาบ่ขึ้น
เราจะดูเราจะไปดูด้านหลัง อันนี้ เป็นคาเฟ่ และร้านอาหาร ฝั่งนี้ก็จะเป็น
เอาไปเฮ็ดจั่งซี้ติบัดนี้
ห้องประชุม กำลังปูกระเบื้อง อันนี้ ด้านหลัง อันนี้ต้นสน ต้นสนค่ะ ต้นสน สนแบบเมืองนอกนะคะ
เดินมาแต่ไส มาแต่ไส
อันนี้ถ้าจะให้เดาต้องเป็นน้ำพุแน่ๆเลย ต้องเป็นน้ำพุแน่ๆเลย
จ้าจ้าเป็นน้ำพุ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย พยายามมันตายเบิดอยู่มันแรงมันแห้งโพด
เดี๋ยวฝนก็ตกแม่ เดี๋ยวฝนก็ตก
โอ้โหขลาดขลาดอยู่ดิ มันเอาปลามาปล่อยบนนี้
ปลาหยัง
ตะเพียน
<laughs> ปลาตะเพียน เขาต้องเอาปลาทองแม่
เออ
ตัวละเป็นหมื่นน่ะแม่ อันนี้คือหยังแม่
อันนี้คือเวที
เวทีเหรอคะ เอ้าทำไมแม่นั่งล่ะคะ
นั่งแล้วเมื่อย เมื่อยคนเมื่อย
แม่เมื่อยเหรอ ด้านในกำลัง ปูกระเบื้อง อืมคลิปนี้ไป สวัสดีค่ะ